นนท์ได้กล่าวคำนี้กับตถาคตว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความมีมิตรดี ความมีสหายดี ความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดี นี้เป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าข้า ดังนี้ มหาราชะ เมื่อภิกขุอานนท์ได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ตถาคตได้กล่าวกับเธออย่างนี้ว่า อานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้นเลย อานนท์ ข้อนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว คือ ความมีมิตรดี ความมีสหายดี ความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดี อานนท์ พรหมจรรย์ทั้งสิ้นนั้น เป็นสิ่งที่ภิกขุผู้มีมิตรดีพึงหวังได้ เมื่อเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนผู้แวดล้อมดี เธอนั้นจักทำอริยมรรคมีองค์แปดให้เจริญได้ จะกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดได้ ดังนี้ กัลยาณมิตรของพระองค์เอง อานนท์ ภิกขุผู้ชื่อว่ามีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ย่อมเจริญ ทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด โดยอาการอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุนี้ย่อมเจริญ ทำให้มาก ซึ่งสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ อันน้อมไปเพื่อการสลัดลง อานนท์ อย่างนี้แล ชื่อว่า ภิกขุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ย่อมเจริญ ทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด อานนท์ ข้อนั้นเธอพึงทราบด้วยปริยายอันนี้เถิด ว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั้นเทียว ได้แก่ ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ดังนี้ อานนท์ จริงทีเดียว สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากการเกิด ผู้มีความแก่ชรา ความเจ็บป่วย ความตาย ความโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจเป็นธรรมดา ครั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากความแก่ ชรา ความเจ็บป่วย ความตาย ความโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ อานนท์ ข้อนั้นเธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิด คือว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั้นเทียว ได้แก่ ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ดังนี้ ขยายความแห่งอริยมรรคมีองค์8ภิกขุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นเป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนี้เอง องค์8คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อันใด นี้เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน นี้เราเรียกว่า สัมมาสังกัปปะ ภิกขุทั้งหลาย การพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย การเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี้เราเรียกว่า สัมมาวาจา ภิกขุทั้งหลาย การงานชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย การเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า สัมมากัมมันตะ ภิกขุทั้งหลาย การเลี้ยงชีพชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้ ละมิจฉาชีพเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยสัมมาชีพ นี้เราเรียกว่า สัมมาอาชีวะ ภิกขุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาป ที่ยังไม่ได้บังเกิดขึ้น ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นบาป ที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ความเจริญ ความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นแล้ว นี้เราเรียกว่า สัมมาวายามะ ภิกขุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนี้เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจ และความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจ และความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นี้เราเรียกว่าสัมมาสติ ภิกขุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนี้เพราะสงัดจากกามทั้งหลายเพราะสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึง ฌานที่หนึ่ง อันมีวิตก วิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับลง เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติ มีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไป
ต่อไปตั้งใจฟังโมทนา อายุโทปะละโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีกายุยัสสวาโหติยัตตายตุปปาจติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทากินา เยตัตตะอนุโมทันติวยาวัจจังกรนติวา นาเตนะทากินาโอนาเตปิปุญญสสะภาคิโน ตัสสมาตเตอปติวานาจิตโตยถาตินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง หากประพฤติถูกต้องจะหวังผลหรือไม่หวังผล ย่อมได้รับผล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า 369 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 14 หน้าที่ 279 ข้อที่ 414 ภูมิชะ ส่วนสมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง ที่มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะ มีสัมมาวาจา มีสัมมากัมมันตะ มีสัมมาอาชีวะ มีสัมมาวายามะ มีสัมมาสติ มีสัมมาสมาธิ ถ้าแม้ทำความหวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็สามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็สามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำ ทั้งความหวังและความไม่หวัง แล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็สามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำความหวังก็มิใช่ ความไม่หวังก็มิใช่ แล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็สามารถบรรลุผล นั้นเพราะเหตุใด <coughs> ภูมิชะ เพราะเขาสามารถบรรลุผลได้ โดยอุบายแยบคาย ภูมิชะ เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการน้ำมัน แสวงหาน้ำมัน จึงเที่ยวเสาะแสวงหาน้ำมัน เขาเกลี่ยงาป่นลงในราง ปะพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไป ถ้าแม้ทำความหวัง แล้วเกลี่ยงา ป่นลงในราง ปะพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไป เขาก็สามารถได้น้ำมัน ถ้าแม้ทำความไม่หวัง แล้วเกลี่ยงาป่น <coughs> ลงในราง ปะพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไป เขาก็สามารถได้น้ำมัน ถ้าแม้ทำความหวังและความไม่หวัง แล้วเกลี่ยงาป่นลงในรางปะพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไป เขาก็สามารถได้น้ำมัน ถ้าแม้ทำความหวังก็ไม่ใช่ ความไม่หวังก็ไม่ใช่ แล้วเกลี่ยงาป่นลงในราง ปะพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไป เขาก็สามารถได้น้ำมัน ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภูมิชะ เพราะเหตุแห่งการได้น้ำมันนั้น เป็นสิ่งที่บุรุษนั้นได้ทำแล้ว โดยวิธีการที่แยบคาย ฉันใดก็ฉันนั้น ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง ธรรมะที่เป็นส่วนแห่งวิชชา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้าที่ 3 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 77 ข้อที่ 275 โดยภิกขุปรีดา
ภิกษุทั้งหลายธรรมสองอย่างเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งวิชา สองอย่างอะไรเล่าสองอย่างคือสมถะและวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลายสมถะที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร ย่อมอบรมจิต จิตที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร ย่อมละราคะได้ ภิกษุทั้งหลาย วิปัสสนาที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร ย่อมอบรมปัญญา ปัญญาที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร ย่อมละอวิชชาได้ ภิกษุทั้งหลาย จิตที่เศร้าหมองด้วยราคะย่อมไม่หลุดพ้น หรือปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชาย่อมไม่เจริญ ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เพราะสำรอกราคะได้จึงชื่อว่าเจโตวิมุตติ เพราะสำรอกอวิชชาได้จึงชื่อว่าปัญญาวิมุตติ เอวัง
ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้ อันประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถา